อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งนอยว่าฉันเสียเงินทำไมไม่เห็นเห็นผลเลย Sculptra บวมเหมือน Ultracol ไหมคะอ่ะมาพูดถึงเรื่อง Sculptra กันนะคะ ว่าหลังทำมันจะบวมประมาณไหน ถ้าเกิดว่าใครที่ฉีดหนึ่ง vial เนี่ยคุณหมอจะผสมได้ประมาณสิบซีซีเนาะ มันก็จะเป็นการแบบบวมน้ำสิบซีซีอะทุกคน ซึ่งถามว่าบวมเยอะไหมส่วนตัวอังว่าบวมไม่เยอะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะรับได้กับความบวมขนาดไหน อย่างถ้าบวมประมาณนี้ส่วนตัวอังรู้สึกว่าบวมไม่เยอะ มันก็จะมีบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยบวมประมาณนี้คือบวมเยอะแล้ว แล้วอาการบวมเนี่ยมันจะบวมอยู่ที่ประมาณสามวันนะ คือวันแรกเนี่ยจะตุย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 ตัว sterile water ที่ผสมไปนะคะ ตุยตุยนิดนึงจะรู้สึกหน้าเต็มหน้าฟู แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่อ่ะ แล้วพอผ่านไปสามวันนะ ทุกอย่างจะยุบลงหมดเลยเหมือนว่าไม่ได้ทำอะไรมา ซึ่งขั้นตอนเนี้ยอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งนอยว่าฉันเสียเงินทำไมไม่เห็นเห็นผลเลย ใจเย็นๆก่อน <laughs> ใจเย็นก่อนคืออังจะแนะนำละเอียดทุกเคสว่าเราจะคาดหวังผลลัพธ์อะไรได้บ้าง จะเริ่มเห็นผลที่กี่วันกี่สัปดาห์ แล้วจะเห็นผลเต็มที่ที่กี่เดือน และจะมี quiz ด้วยนะ ถ้าใครเคยมาเจอกันจะต้องโดนอัง quiz แน่นอน อ่ะมาเล่าให้ฟังนะว่าสามวันปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะยุบลงเหมือนไม่ได้ทำอะไรมา เฟสนี้คือยังไม่เห็นผลนะทุกคน มันจะเริ่มเห็นผลที่หลังทำประมาณสี่สัปดาห์ สี่สัปดาห์ย้ำอีกรอบนึง ส่วนผลจะชัดๆเลยนะ ก็คือประมาณสามเดือน สามเดือนนะทุกคน ทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยแนะนำว่าควรห่างกัน สี่ถึงหก สัปดาห์ session ที่หนึ่ง session ที่สองเนี่ยห่างกัน สี่ถึงหก สัปดาห์ ต่อครั้งปริมาณที่สามารถฉีดได้นะ หนึ่ง vial ก็ได้ สอง vial ก็ได้ ขึ้นกับการประเมินของคุณหมอด้วยนะคะว่าแนะนำแบบไหนเหมาะกว่า ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่ก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะสามารถพักหน้าได้หรือเปล่าค่ะ